สวัสดีครับกับเกม Oxygen Not Included มาด่วนๆอีกแล้ว โอ้นับเวลากัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาดูสถานการณ์กัน อันนี้ทำน่าจะแบบ ค่อนข้างครบเครื่องแล้ว จริงมันก็มีรายละเอียดมากกว่านี้อีกแต่ ต้องพยายามศึกษานะ ซึ่งเราก็ มันร้อนไปเหรอ เดี๋ยวดูอุณหภูมิกันดิ ก็ไม่นี่ เขียวเขียวเหลืองเหลืองส้มส้มก็พอได้นี่ เนี่ยดูนี่ครับ เมื่อเกี่ยวออกซิเจนใช่ไหม ก็นี่ไง อันนี้มีไฮไฮโดรเจนด้วยครับ ก็ผลิตอันนี้ไฮโดรเจนรู้สึกเป็นก๊าซที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะไฮโดรเจนช่างมันก่อน มาดูคาร์บอนไดออกไซด์ ก็บางส่วนก็ไหลลง ใช่ไหม ปุ๊บ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไปอยู่ข้างล่างครับ เนี่ยใช้สูตรฝรั่งเลยตรงเนี้ย พอสักทีป่ะ ก็ทีแรกผมก็สร้างแต่ไอ้ตรงนี้มาแหละ อันนี้มันจะเปลี่ยน อาแกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ได้ เออเอออ่านอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลัง อาแกสามสิบกรัม น้ำสามร้อยกรัม แล้วมันจะผลิต เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะเป็นออกซิเจนได้เล็กน้อย เนี่ยครับ ก็แล้วมันดีดีขึ้นจริงๆคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันไหลลงมาข้างล่างอ่ะ ที่แรกที่เพิ่งเจาะเพิ่มนะ อยู่แค่ชั้นเนี่ย แล้วต้นไม้มันก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์พอดีก็เลยสร้างอยู่ชั้นเดียวกันไปเลย เห็นปะกลายเป็นที่ดีเลย มีออกซิออกซิเจนเลย เดี๋ยวสักพักก็คงจะเจาะลงไปลึกๆอีก พอลึกมากพอก็จะทำไอ้จุดแบบนี้อีกจุดหนึ่ง แต่แค่นี้ก็ค่อนข้าง อันตรายละ ไม่รู้จะเคลียร์ไงเหมือนกันนะ อาจจะทำเครื่องดูด ดูดแล้วมาเป่าข้างข้างบน อ่ะ คาร์บอนไดออกไซด์เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ดูคนตายก่อน ศพเน่าละ ดูค่าพลังดิ ว่องไวเก้าและเรียนรู้เก้าเป็นนักวิจัยครับ แล้วก็ตัวปั่นไฟด้วย ไม่รู้ไปตายยังไง เราก็กำลังแบบทำห้องข้างบนอยู่ไง มาดูทีเอาทำไมเก้าอี้สีดำๆ ทำไมเตียงกลายเป็นสีดำ หันมาดูหาใหญ่เลย เฮ้ย มันจะตายตรงไหนได้วะ เราว่าเราดูดีแล้วนะ อยู่ดีมาจมน้ำตาย ก็งง เอ้า <laughs> โอ้ช็อกเลย โอ้โห เศร้าอ่ะ เครื่องอ่ะ มันก็อะไรวะ เผลอแป๊บเดียวไปตายเฉยเลย เออช่างมัน อันนี้ฮะ ช่องสองช่องเก็บของนี่ก็เลียนแบบเข้ามา อันนี้ก็จะทำอีกก็ได้ อีกสักสองช่องก็น่าเก็บได้ครบเลย อ่า เครื่องทำออกซิเจน แบบอันนี้ เห็นฝรั่งเขาทำ ติดแทบทุกทุกทุกชั้นเลย แต่ผมแค่ชั้นเดียวครับ ซึ่งก็เอาอยู่ ข้างบนอุณหภูมิก็ค่อนข้างร้อนป่ะ คือถ้าอย่างนี้ก็ทำไว้ชั้นบนบนสุดก็ได้มั้ง หรือว่าข้างบนมันเป็นเครื่องไอ้นี่เนี่ย ไม่รู้มันจะซึมความร้อนออกมาหรือเปล่า มีไฮโดรเจนแทรกมาในห้องด้วยวะ ออกซิเจนที่เป็นพิษก็มี เออ ไม่ค่อยดีเลย เออ เอาอันนี้ก่อน เครื่องเดียวอยู่ครับ แต่ก็ชาร์จไฟก็ต้องสองนะ คือจะวิ่งชาร์จเองก็ได้ แต่มันก็ทำให้เราเสีย บุคลากรไปหนึ่งคน ความเครียดล่ะ มีบางช่วงครับที่ความเครียดขึ้นเหมือนกัน แต่ก็เครื่องนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะมันลงแล้ว คือรีบ ทำห้องอาบน้ำครับ ทำปุ๊บชีวิตดี เพราะ ได้อาบน้ำล้างตัวอะไรพวกนี้ไง ก็สบายขึ้น สบายตัวขึ้น อ่ะ การวิจัยต่างๆครับ ถ้าสีฟ้านี่คือคนวิจัยเอง ถ้าสีม่วงก็ต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็วิจัยครบแล้ว มันก็ได้ของอะไรมาทำเพียบเลย ก็รีบทำห้องอาบน้ำแล้วกัน ถ้าจะให้แนะนำ ไม่ก็อันนี้ก็ได้ครับ เครื่องสลายคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย รีบทำก็ได้ เนี่ยแค่นี้อยู่แหละ ตรงไหนที่ดูเป็นพิษอีกก็ไปสร้างเพิ่มเนี่ย ผมผมก็สร้างเพิ่ม อ่า ต่อไปไฮโดรเจนใช่ไหม เครื่องนี้มัน ทีแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์นะ ไฮโดรเจน มันได้จากออกซิเจนและไฮไฮโดรเจนด้วยไง แต่เหมือนว่าไฮโดรเจนมันจะค่อนข้างจะเป็นพิษ พอเข้าใจใช่ไหม มันหายใจไม่ได้ไง เนี่ยซึมไง บรรยากาศเจอแยะมาก ทีแรกมีเครื่องเดียว แล้วเราก็ไปเจอเครื่องนี้เว้ย ซึ่งยังไม่รู้วิธีการทำงานที่ถูกต้องนะ เพราะยังเสียบ่อยๆ ทำไปสัก เป็นเครื่องปั๊มไฟฟ้าด้วยพลังงานไฮโดรเจนนี่แหละ คือปั๊มไปสักพักเสียแล้ว โคตรบ่อยเลย เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเลย เออ ก็ดูที่ปั๊มแล้วกัน ปั๊มอากาศนะ นี่ฮะ อันนี้ก็เครื่องสูบลมปั๊มลมเข้าไปในท่อปุ๊บ แล้วมีที่กรองด้วยครับ ที่กรองก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ช่องเนี่ยมันเลือกได้ว่าเราจะฟิลเตอร์อะไร อันนี้คือฟิลเตอร์ ออกซิเจน ก็คือจะเอาแต่ ทุกก๊าซยกเว้น เอ้ย เอาแต่ไฮโดรเจน แต่มันเลือกไม่ได้ มันเลือกได้แต่กรอง <laughs> ซึ่งในห้องนี้บางทีเราก็ต้องดูว่าอะไรที่มัน เกินมาบ้าง มีออกซิเจน ไฮโดรเจนเนี่ย เราก็เราก็คิดว่าแค่นี้โอเคแล้ว แต่ไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้นะ เนี่ย แล้วก็กรองออก กรองออกซิเจนออกมาจากช่องนี้ แล้วก็ปล่อยแต่ไฮโดรเจนเข้าเครื่องครับ ประมาณนี้ แต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ทำเครื่องครับ ไฮโดรเจนก็จะอยู่เต็มห้องเลย เนี่ยลามมาถึงเนี่ยเนี่ยไฮโดรเจนหนาๆเลยเนี่ย เราก็เลยสูบจากห้องนี้ครับ เพื่อย้อนกลับมาใส่ที่ห้องนี้ แล้วก็ใช้ที่กรองด้วยครับ เพราะถ้าสูบมาหมดแก๊สอื่นๆก็จะมาด้วย มีไฮโดรเจน ออกซิเจน มีคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย ที่จริงอาจจะต้องกรองอีกอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วออกซิเจนก็มากรองที่อันนี้ อันนี้ก็กรองออกกรองออกซิเจนครับ ก็ต้องต่อเพิ่มนะ เกมมันราคา สามสี่ร้อย ก็ซื้อหน่อยก็ได้ เนี่ยดูดเข้า ต่อมานี่ กรองนี่ แล้วปล่อยออกตรงนี้ เข้าก็เข้าไปในนี้ แล้วก็ออกมาในห้องนี้ ห้องนี้ก็สูบต่อ แล้วกรองนี่ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกตรงนี้ แล้วก็ไฮโดรเจนก็ออกเข้าไปเข้าเครื่องนี้ครับ นะ ก็ค่อนข้างจะ วุ่นวาย <laughs> กับการต่อท่อ ซึ่งถ้ามันกรองได้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราสามารถกรองออกซิเจนไปให้กับทุกห้องได้ แต่ก็ต้องเสียพลังงานแล้วนะ นี่ก็เลยปิดละ เพราะ ไฮโดรเจนเริ่มเคลียร์ได้ละ อันนี้เราก็รู้ว่าแร่ไอ อากาศอะไร แต่ใกล้เปิดแล้ว จะได้รู้แล้ว ต่อไปน้ำ มีน้ำเสียด้วยทีแรกก็เนี่ยทำอยู่ห้องแค่เนี้ย มันไม่มีที่ไง <laughs> มันก็แบบ ใช่ว่าจะเตรียมกันได้ไงบางทีก็ต้อง น้ำก็โผล่ตรงเนี้ย ไม่งั้นก็ไม่ไม่มาตายอย่างเงี้ยเรา ต้องเคลียร์น้ำให้หมดก่อนถึงจะต่อห้องได้ หรือมีก๊าซอะไรแปลกๆแล้วก็ไม่กล้าเจาะเข้าไป อันนี้ก็สูบน้ำตรงนี้ปุ๊บ อันนี้จะทำไอ้นี่ก่อน เห็นเห็นเห็นเขาทำมาก็ทำตามก็ได้ทั้งไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจน ซึ่งมาคิดอีกทีแล้ว ไม่น่าทำเลย <laughs> ไม่ควรทำเลย คือเขาก็ต้องแบบเคลียร์ห้องให้เรียบเรียบร้อยก่อนอะ พอออกมาแล้วก็ดูดออกไป เออเนี่ยเราเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจากกรอง ออกซิเจนเป็นกรอง ไฮโดรเจนก็ได้เนอะแล้วไฮโดรเจนออกมาในห้องนั้นก็จะเหลือแต่ไฮโดรเจนในห้อง แล้วก็ดูดไฮโดรเจนมาใส่เครื่องเออ ซับซ้อนนะ <laughs> นี่เลยบอกว่าปวดหัวเลย ขั้นตอนมันเยอะจริง ท่อน้ำครับอันนี้อาบน้ำก่อนแล้วก็สูบปุ๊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 บเป็นสีฟ้าเข้าเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็ผลิตทั้งออกซิเจนไฮโดรเจนที่สูบสูบ ออกซิเจนออกก็ได้เอ๊ะมันก็สูบเองอยู่แล้วเนอะ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป แล้วก็ต่อเข้าห้องน้ำ แล้วน้ำเสียที่ออกมาก็ออกที่ช่องนี้ครับไหลตรงนี้อันนี้ก็เพิ่งเจาะเพิ่มครับ แต่น้ำเสียไปไหนก็สูบเข้าไปที่เครื่องกรองน้ำเสีย กรองเสร็จก็กรองน้ำดีปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โอ้โหแต่ดูแม่งตีโค้งยาวไหม เกือบไม่มีที่ทำแล้วโคตรแคบเลยที่ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำเน่าด้วยนะก็ เจาะอันนี้ปุ๊บ ก็มีหลายตัวที่ลงไปเล่นเรียบร้อยแล้ว ก็จะต่อสายไฟต่ออะไรได้ เฮ้อ มีอีกหลายเครื่องครับแต่ยังไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นเครื่องกรองด้วยหรือเปล่า นี่มีผลิตอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำมันจะไม่ไหลย้อนคืนทางเดิมอะ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยค่อยเข้าใจเอออันนี้น่าจะเป็นฟิลเตอร์กรองน้ำเหมือนกัน ที่เยอะน่าจะเป็นอากาศนี่แหละครับกรอง ในการกรองและนี่ก็มี gas volume ว่า value volume เลย ว้าวว้าวว้าวเออหลายคำเลย ก็ไม่ให้ คือพวกเนี้ยถ้าปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยมันก็จะ ไปเต็มที่เลย แต่ถ้าเราใส่วาล์ว ใส่ได้ป่าวะ มันก็จะแบบเบรกให้อะว่าจะเข้าสักแค่ไหนไม่ให้แรงเกินไป ที่เสียตรงนี้ที่เสียบ่อยยังไม่แน่ใจเลยว่าแรงไปหรือเปล่าหรือว่าเพราะ มันเอาแต่ไฮโดรเจนไงเราก็ไม่รู้ว่าที่ดูดเข้ามาเนี่ยมีก๊าซอะไรบ้าง ก็อย่างว่านะเดี๋ยวก็ดูดเป็น กรองเป็นไฮโดรเจนไว้ แล้วทำอีกเครื่องเพื่อดูดไฮโดรเจนไปต่อเครื่องนี้ เดี๋ยวค่อยทำ ขั้นตอนเยอะเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ก็เป็นเลียนแบบกันเอานะ อากาศแล้วน้ำแล้วน้ำซึ่งโอ้โหมีเยอะเลยครับ ปั๊มน้ำเนี่ยไม่รู้เครื่องอะไรเครื่องต่อเครื่องอะไรอีกเยอะแยะเลยอะ ไปต่อเอาเองไฟฟ้าอีก พลังงานถ่านหิน นี่ต้องทำห้องให้เฉพาะมันเลยครับเพราะ มลภาวะอย่างเยอะเลยอะ คือยังไงบ้างอะ มีออกซิเจนเพราะตรงนี้นะกรองไว้ก่อนหน้านี้แย่มากคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วจะมีออกซิเจนที่หายใจไม่ได้ด้วยออกซิเจนที่เป็นพิษด้วย ส่วนใหญ่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะ แต่ก็เนี่ยกรองมาเยอะแล้วแต่ข้างบนจะแย่หน่อยเพราะโดนดูดไปเกลี้ยงเลย <laughs> ไฮโดรเจนก็เริ่มบางเลยครับก่อนหน้านี้สีแดงๆนี่จะเป็นแบบ ไฮโดรเจนที่หนามาก แต่ปิดเครื่องแล้วล่ะ เริ่มจางแล้วไม่ถึงไม่ถึงพันกรัมนะ อันเก่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะอย่างนี้ทุกช่องเลย เกือบ สองพัน กรัมทุกช่องเลยก็เลยเอ้ยลองซะหน่อยไว้เคลียร์ได้หน่อย เออแต่นี้ก็เคลียร์ได้หน่อยละ แต่เนี่ยเดี๋ยวทำอีกรอบแล้วกันนะค่อยแก้ตัวไป แต่ถ้าต่อตรงนั้นตรงนี้ก็จะ อ้อมมาลำบาก <laughs> โอ้ต้องเยอะ เราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเว้ย ไฟฟ้าไฟฟ้าเอาให้ละเอียดมีสายนี้ด้วยไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงคือหลังๆไฟมันต้องแรงกว่านี้แล้วไง แบตเตอรี่อันนี้เก็บได้สี่ร้อย สี่สิบ จูลหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ ไม่ใช่เอ้ยในสี่สิบอันนี้ได้แค่สิบก็ อ๋อ สี่พัน สี่พันหน่วย สี่ เค นี่ก็คือสามหมื่นเอ้ยสามพันแปดร้อยอะไรประมาณเนี้ย ส่วนอันเล็กก็ได้แค่หลักพัน ถ่านหินเราค่อนข้างจะมีเยอะอยู่ และแร่อันแกอะไรนี้ก็ขุดละเอียด ยิบเก็บทุกส่วน เก็บเป็นส่วนสำคัญที่สุด หลังจากนี้ถ้าไม่มีทำยังไงใกล้หมดแล้วนี่ เขาว่าเปลี่ยนสลามได้ครับ สลามอยู่ไหนวะมาอยู่ในหิมะ ไม่เจอเลยเหรอ แถวนี้มีป่ะ ผมว่าผมเจออยู่นะ สลามสลาม คอลีนเหรอ ไฮโดรเจน เจอไฮโดรเจน สองพัน กรัมเข้าไปก็ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วครับ แบบหนักมากเข้าไปก็ วูบเป็นเยอะเลยอะ เจาะไปเรื่อยๆได้ครับน้ำเสียเนี่ยไม่ไม่ค่อยกลัวครับกรองได้แล้ว แต่จะวางเครื่องสูบไปดิค่อนข้างเป็นปัญหาเหมือนกัน คือมันไม่มีย้ายแต่มันก็แบบสร้างง่ายนะ ของมันค่อนข้างจะนี่ก็เต็ม เต็ม พวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะสร้างง่ายมีเหลือเยอะ หาสลามแป๊บ เขาเรียกว่าสลามหรือเปล่า เฮ้ยทำไมปัญหายากจัง แกรนิตป่ะ กราไนท์ อ่านในไทยก็แกรนิต หรือว่าอ่านไทยก็ถูกแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน นี่ในเด็กเขียวๆในงานสลาบ แต่จะมาตรงนี้ดูอุณหภูมิด้วยครับ เนี่ยค่อนข้างเย็นเนี่ย กั้นไว้แล้ว สิบเก้า องศาพออยู่ได้ แต่ฝั่งนี้ดิ ห้าจุดเจ็ด แล้ว คือถ้าจะไปทางนี้ก็อาจจะต้องต่อเครื่องทำความร้อน เขียวๆกับเหลืองๆก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่อุณหภูมิก็ค่อนข้างจะดูดี รอบนี้เย็น เย็นกันร้อนเลยนะ แหม มันก็มีเครื่องปรับอุณหภูมิอีกนะ อยู่โหมดไหนไม่รู้ น่าจะอันนี้แหละ ไฮโดรแฟน สร้างความร้อน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อุณหภูมิ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ พูดไม่ถูกอะ เพิ่มความร้อนเล็กน้อย มันมีเพิ่มความเย็นด้วยด้วยด้วยสิ อันนี้เพิ่มความเย็น นี่ก็ความร้อน จะสวยงามด้วยเหรอ พัดลมธรรมดา อันนี้ก็ ปลูกอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา มันมีลดหรือเปล่า ส่วนใหญ่ลดเนี่ย ไม่ส่วนใหญ่เพิ่มนะ อันนี้ลดอันอันเดียว จะลดอุณหภูมิก็คือเราต้องเข้าไปที่ร้อนๆใช่ปะ แต่ไปที่เย็นๆก็ต้องเพิ่ม ต้องอ่านให้ดีครับ บางทีก็จะสับสน <laughs> แล้วก็พลาดได้ อา อาหาร ปลูกแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็เต็มตู้เย็นแล้ว ก็ไม่ ก็ไม่เต็มเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนช่วยในช่วงต้นครับ สักพักก็ ก็ไม่ ไม่ต้องทำแล้วล่ะ คือมันทำนานหน่อยแล้วกว่าจะนั่นก็ แต่ก็ต้อง ต้องทำนะ ช่วงแรกก็ทำ ทำทิ้งไว้เลย สัก สิบห้าชิ้น สิบชิ้น พอเริ่มน้อยก็ค่อยมา มาทำ ระหว่างนั้นถ้าไม่ใช้ก็ปิดเครื่องไปเลยครับ แต่เครื่องนี้ก็เหมือนจะทำให้ดู น่ากินขึ้น แต่ก็ถ้ากินสดๆเลยก็ไม่เอามาทอดก็ได้ สองพัน กิโล สองพัน แคลอรี่ ซึ่ง เอามาทอดก็เหลือแค่พันเดียว แต่มันก็น่า มีความน่ากินขึ้นแล้วนะ แล้วก็ มันก็เอออะไร <laughs> เฮ้ยก็แค่พันเดียวนี่ว่ะเออเท่ากันเท่ากัน อ๋อมันอันนี้มันใช้สองใช้สองชิ้นไง ส่วนอันนี้ก็ทำอันนี้เพิ่มแล้ว คือเครื่องใช้อะไรก็ไม่รู้มัน มิวไลท์น่าจะได้จากต้นนี้แหละ มิววูดนี่แหละ ได้มิวไลท์มา บอกตรงไหนวะ เออเออ คือแค่ปลูกแค่นี้ก็อยู่สบายแล้ว ก็เท่าที่เห็นครับไม่ต้องใช้แสงไม่ต้องใช้อะไรก็ ปล่อยไปทั่วๆไปมันก็ขึ้น แต่มันอาจจะขึ้นตัวแดงๆหน่อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันประมาณว่าทดน้ำไม่ได้ หรือ ต่อกิ่งไม่ได้อะไรสักอย่างเนี้ยลืมแล้ว คือเล่นเกมพวกนี้ถ้าคำศัพท์ไหนมันไม่ ไม่รู้ก็ search เลยนะครับ Google Translate ไปเลย และจดไว้หน่อยก็ดีคุณจะได้คำศัพท์แน่นอนเพราะถ้ายังเล่นเกมนี้อยู่ คุณจะ ได้ทุกวันอะ <laughs> ต้องใช้ทุกวันอะได้ศัพท์ชัวร์ๆก็พยายามหน่อยจะได้สนุกกับเกมมากขึ้นซึ่งศัพท์ที่ผมต้องรู้และเข้าใจเหลืออีกเป็นร้อย <laughs> เยอะเยอะเหลือเกิน อันนี้ก็กระแดะติดไฟไปซึ่งใช้พลังงานด้วยนะ <laughs> ใช้เยอะด้วย ประตูอัตโนมัติ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไฟแต่ก็มันจะเปิดช้า บางอันก็ใช้ไฟฟ้า อันเนี้ย น่าจะใช้ไฟฟ้า แต่ก็ใช้เยอะจริงๆอ่ะดูค่าไฟฟ้ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบแต่แค่ประตูอันเดียวอะ แต่เปิดไวครับปุ๊บปั๊บเลยเดินผ่านเหมือนประตูกั้นทั่วๆไป ซึ่งที่จริงก็ เปิดก็ได้มั้ง ก็ก็ไว้อย่างนี้แหละนะ ผลิตสี่ร้อย สี่ร้อย หกร้อย แต่ใช้ทันอยู่ครับเพราะยังไงก็แบตเพียบ เคลียร์เคลียร์แล้ว สบายไปแล้ว คือมีด่างพอยต์อันเดียวก็คือตายนี่แหละ <laughs> ที่เหลือก็น่าจะไปได้เรื่อยๆครับจนกว่า แร่ไอ้พวกนี้จะหมดจะเปลี่ยนสลามเป็นแร่อันนี้ได้ ถ่านหินจะหมดไหมยังมีให้ขุดอีกเยอะนะ copper ore coal เนี่ยถ่านหิน แต่ฝั่งนี้เย็นก็คิดอยู่จะเจาะไปยังไง เคลียร์น้ำตรงนี้อีก รวมถึงอาจจะต้องทำห้องปรับอากาศให้ดีขึ้นครับ คืออาจจะต้องทำเครื่องสูบอากาศจากตรงนี้ขึ้นไปปล่อยข้างบนนี้ครับ เพราะดูเหมือนว่าตรงนี้ไม่ค่อยแบบจะสะดวกเท่าไหร่ คือนอนกันเยอะไงมันคาร์บอนไดออกไซด์ก็เยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยไหลลง ขนาดตรงนี้เรายังกรองได้เลยนะ ที่จริงก็เคลียร์ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วต่อท่อมาปล่อยตรงนี้นะเออแค่นี้เอง <laughs> ก็ได้ปลดหรือยังวะ อ่า decor การตกแต่งก็สำคัญนะครับ แย่งภาพเดียวกันหมดเลย คือถ้า เออ เรื่องงานด้วยแป๊บหนึ่ง ตรงไหนเขียวๆมันก็ดีแหละ รวมถึงแสงสว่างด้วย แสงสว่างก็ทำให้ลดความเครียดได้ ตรงไหนที่คนมันอยู่บ่อยก็แถวๆนั้นแหละ แต่ถ้าวิ่งไปวิ่งมาก็ บันไดก็ได้ครับ ชั้น แล้วก็เว้นชั้น แสงมันส่องยาวอยู่ อันนี้นะ กว้างอยู่ ส่วนอันนี้ก็ค่อนข้างติดพื้นแล้วแคบก็ถามเป็นคอมโบนี้อันเดียวก็พอ และอันนี้ก็ถ้าจะทำห้องใหญ่ก็อย่างนี้ก็ได้ คือติดไฟไว้ตรงกลางสักอันแล้วก็ต่อซอยย่อแยกย่อยแบบอันเนี้ยอาจจะ รื้อกลางๆแล้วก็ติดหลอดไฟอันนึง แล้วก็ติดบันไดข้างล่างแล้วก็ทำทีละชั้นไป เพื่อเก็บของหรืออะไรต่างๆไป เพิ่มความสว่างให้ทั่วถึง แต่ไม่รู้ทำไปทำไม อ่า ปุ๋ยต้องมีที่หมักด้วยนะ หมักปุ๋ยด้วย ซึ่งไม่รู้เพื่ออะไรแต่ก็ ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดอะแต่มีให้ทำก็ทำไป ประมาณนี้ อ่า เลือกงานให้ กำหนดงานก็ได้ด้วย ทำอาหาร คุกกิ้งห้าละคือทำงานไหนบ่อยๆก็จะเพิ่มแต้มครับ ซึ่งหลังๆก็เริ่มปล่อยแล้วก็ไปๆคือตัวหลักตายก็งอแงอะตัวมา สามตัวแรกก็ตายอะ อาร์ตงานศิลปะก็เนี่ย ศิลปะก็ตัวตัวเดียวก็พอแล้วคีครีเอทีฟอะเราไม่ได้ทำบ่อยๆ Research ค้นคว้า โอ้โห Learning ทะลุแล้วเหรอ สิบเอ็ด เลย ก็เกี่ยวกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์การวิจัยนั่นแหละ มีเยอะก็ตัวที่ตายก็มีเยอะ Power ใช้ค่านี้ครับ ปั่นไฟ ช่วงแรกใช้เยอะครับ ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ส่วนหลังๆก็จะเป็นงานจิปาถะไปเรื่อยๆครับ การขุด บางตัวก็ไม่ยอมขุดนะ แต่งานหลังๆงานทั่วๆไปก็ทำทำไปเลยจะเอาให้ละเอียดก็ได้ครับ แต่งานข้างหน้าค่อนข้างจะสำคัญ อันนี้ก็แปลว่าบีบนวดหรือเปล่า ซึ่งไม่เข้าใจบีบนวดแล้วแตกต่างยังไงวะ เขาไปนวดคนอื่นหรือว่าเขามาใช้เครื่องนวดเพื่อลดความเครียด ไม่เข้าใจ มีที่คุกคุกนี่ใช้ชัวร์ compose นี่ไม่แน่ใจเข้าปักความหมายหลักคืออะไร hydrofan นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะก็ดูค่าอะไรไปก็ดูอันอันที่เราเข้าใจก็ได้ครับ กำหนดไปประมาณนี้ก็ให้ อย่างน้อยมีสักหนึ่งตัว เอ้ยสองตัวดีกว่า จะได้เผื่อบางตัว อาจจะรับงานหนักเกินไป รับหลายจ็อบเกินแล้วมันจะเครียด ก่อนหน้านี้ก็มีคือแม่งแบบ เป็นตัวที่ต้องทำทุกจ็อบอะ <laughs> แล้วแม่งเครียดมากเลยแต่แต่ละจ็อบแกแบบ ลงมาแช่น้ำอย่างเงี้ย หรือไปเจอ น้ำสกๆที่สกปรกที่อึดอัดอย่างเงี้ย แม่งเครียดเลย ความเครียดพุ่งปี๊ดเลย อ่ะห้องน้ำอย่าลืมรีบวิจัยแล้วกันรีบทำ แต่ก็ เผื่อทำที่เก็บน้ำเสียด้วย <laughs> โคตรตีโค้งเลย มีหลายๆอย่างที่น่าจะทำได้อีก คาร์บอนไดออกไซด์ก็ไม่กลัวแล้วครับ มีคอมคอมโบเทพแล้วก็จบแล้วสบายแล้ว รื้อได้แบบว่า ทุบทิ้งจะได้อะไร คือจะได้มาสร้างข้างล่างต่อค่ะ เพราะยังไง อากาศพวกนี้ก็คงจะไหลลงชัวร์ๆ แต่ที่จะแคบขึ้นใช่ป่ะ อ่ะ ที่เหลือเราต้องไปที่ที่แบบ ไม่ปกติแล้ว อุณหภูมิก็ลดแล้วแถวเนี้ย ข้างบนก็ร้อน โอเค น่าจะครบเครื่องก็ เกมใน Steam ลดราคา บอกอีกรอบ เกมถูกกฎหมาย ถูกลิขสิทธิ์ ติดตั้งง่าย น่าจะง่ายนะ ก็ ลองไปดูที่ แฟนเพจ Facebook เกมถูกบอกด้วยครับ คือถ้าเขาแบบมีเกมไหนโปรโมทมา แล้วเราสนใจก็พูดคุยตรงนั้นได้อะก็มีคนที่เคยเล่นเขาก็มาบอกว่า เอ๊ะ มันดีหรือไม่ดียังไง เกมนี้เก่าไป เครื่องรุ่นใหม่อาจจะเล่นไม่ได้ หรือเกมนี้ กินสเปคสูงมากอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะแนะนำกัน ก็ช่วยได้ เพราะบางเกมซื้อมาแล้ว อาจจะต้องมีปรับแก้อะไรบ้าง ถ้าเป็นเกมที่มันแบบเก่าไปหรือเครื่องคุณ เก่ากว่าเกมอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้แล้วกันครับ อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามครับชม สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำอาณาจักรครบๆเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกอีกที เอ้ย เดี๋ยวจะมาพร่ำให้ฟังอีกที